ทำให้ทุกคนปลื้มก็คือ วันครูวิชาธรรมกาย วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยตัวเลข สามพันเจ็ดร้อยสี่ ล้านหนึ่งร้อยสี่ จบ มาสวดธรรมจักร บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารกันนะ เพราะเป็นวันที่สำคัญมาก ซึ่งใครจะคิดอย่างท่านก็ไม่ใช่ง่าย ไม่ได้ตายเถอะ แต่ท่านคิดแล้ว ก็ทำได้ด้วย แล้วจนในที่สุด ท่านก็ได้วิชามาสอนพวกเราทุกคน ซึ่งเรามาอยู่ในรุ่นที่ขยายวิชาและรักษาวิชา ทำความปรารถนาของท่านให้สมหวัง เพราะฉะนั้น เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้ว ต้องปลื้ม ให้สวดกันทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลงคงไม่ลืม ปลื้มไปทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ก็ขออานุภาพแห่งบุญที่ทุกคน ได้ตั้งใจมันร่วมกันสวดธรรมจักรจนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ให้มีอายุไขยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นที่รัก ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ และให้สมหวังดังใจ ในทุกสิ่ง จงทุกประการเทอญ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
เรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อายุมั่นขวัญยืน ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ เข้าถึงพระธรรมกายเร็วๆหลับเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยกันทุกคนเทอญ
สาธุ ครับก็ขอทุกท่านได้พนมมือส่ง